อะไรมั่งเลยไงวะเนี่ยเนาะ ความคืบหน้ากรณีน้องแพนนะครับน้องแพนอายุ34ปีชาวจังหวัดระยอง ซึ่งป่วยเป็นมะเร็งในช่องปากจนได้รับความช่วยเหลือจำนวนมากจากคนที่เขามีจิตศรัทธาร่วมกันบริจาคเงินรวมแล้วก็หลายล้านเลยนะครับก่อนที่จะรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลและก็เสียชีวิตลงเมื่อเดือนกันยายนปีที่แล้ว ในช่วงฉากสุดท้ายของชีวิตน้องแพนทำพินัยกรรมแสดงความประสงค์ จะยกเงินที่ได้รับบริจาคมาที่เหลืออยู่ 4,800,000 บาทให้กับครอบครัวโดยมีผู้ใหญ่บ้านเป็นพยานนะซึ่งพินัยกรรมเขาก็บอกอย่างนี้นะครับ 1. นางสาวสมจิตซึ่งเป็นน้านะได้ทรัพย์สิน 1,500,000 บาท 2. นางแจ๋วซึ่งเป็นยายได้ทรัพย์สิน 1,200,000 บาท 3. นายเพลินซึ่งเป็นพ่อครับได้ทรัพย์สิน 1,100,000 บาทแล้วก็รถกระบะ1คัน 4. เด็กหญิงกนกการซึ่งเป็นหลานครับได้ทรัพย์สิน 500,000 บาท 5. นายวิชิตซึ่งเป็นน้องชายได้ทรัพย์สิน 500,000 บาท โดยที่ผ่านมาเนี่ยนางแจ๋วซึ่งเป็นยายก็ได้เลี้ยงดูน้องแพนมาตั้งแต่เด็กนะ โดยมีนางสาวสมจิตซึ่งเป็นน้าเนี่ยคอยช่วยเหลือและดูแล ล่าสุดนักข่าวได้รับรายงานบอกว่าในเพลินซึ่งเป็นพ่อนะไม่เคยเลี้ยงดูน้องแพนเลยนะครับแล้วก็เพิ่งจะเข้ามามีบทบาทหลังได้รับส่วนแบ่งจากพินัยกรรมที่น้องแพนเขียนให้นั้นกลับไม่ยอมรับข้อตกลงเดิมพร้อมได้ว่าจ้างทนายยื่นฟ้องครอบครัวซึ่งก็คือยายและก็น้าเพื่อขอเข้ามาจัดการเงินทั้งหมดแต่เพียงผู้เดียว นางสาวสมจิตเปิดเผยบอกว่าก็ไม่เคยนะตอนที่ทำพินัยกรรมน้องไม่ได้ยกทรัพย์สินให้พ่อด้วยซ้ำจนหลังน้องเสียชีวิตไปเรากลัวเกิดข้อครหาก็จึงมีการแบ่งปันให้พ่อด้วยและมีการเซ็นลายมือชื่อรับทราบในเอกสารแล้วจนมาเกิดกรณีล่าสุดที่พ่อน้องแพนจะมาฟ้องร้องพวกตน นะครับนะ นะคนเราเนาะท่านผู้ฟังรับเลี้ยงก็ไม่เลี้ยงลูกเจ็บไข้ได้ป่วยไม่เคยมาดูดำดูดีครับ นะแต่พอได้จะได้ผลประโยชน์นะจากชีวิตของลูกนะครับนะกลับมาเลยเชียวนะมาแสดงบทบาทเลยเชียวไม่รู้สึกละอายใจมั้งเลยไงก็ไม่รู้ คือถ้าอย่างนี้ก็คงจะต้องถ้าจะสู้กันนะต้องยึดตามหลักพินัยกรรมเดิมที่ไม่ได้ยกอะไรให้พ่อเลย ดีไม่ดีนี่ตะเพลินนี่จะไม่ได้อะไรเลยสักแดงเดียวนะครับนะนี่ไม่รู้ว่าจะโดนทะแนะหลอกหรือเปล่านะ <laughs> อุ้ยฟ้องได้นะอะไรตามลำดับ ทายาทแล้วเนี่ยพ่อแม่อยู่ในอันดับ2นะฟ้องได้ฟ้องได้แต่ทั้งนี้เนี่ยนะครับในพินัยกรรมนะถ้าว่าเขียนเอาไว้ถูกต้องแล้วมีพยานเนี่ยนะศาลก็คงจะต้องให้ยึดตามนี้แหละ และตะเพลินเนี่ยจะไม่ได้สักหลึงเดียว ไอพ่อแบบนี้ก็มีด้วยเนาะ หนุ่มออฟฟิศถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์เล่นงานอีกแล้วนะครับหลอกให้เทรดทองครับนะทองนี่แม่ราคากำลังพุ่งพรวดเลย นะโดนไป 400,000 ครับดีนะอายัดทันครับนะเกือบจะไม่เหลือสักบาท ไม่รู้ว่าอายัดได้ทันสักเท่าไหร่นะครับไปดูกันหน่อยนะพลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์ผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์แถลงข่าวปฏิบัติการ Money Cash Back ปิดบัญชีตามล่าม้าคว้าเงินคืน EP ที่ 4 โดยทำการคืนเงินจำนวน 185,999 บาทให้กับผู้เสียหายอายุ 45 ปี พนักงานบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งที่ถูกคนร้ายหลอกลงทุนเทรดทองจนสูญเงินไปจำนวนมากภายหลังตำรวจได้ติดตามอายัดเงินจนนำมาสู่การคืนเงินจำนวนดังกล่าว ผู้เสียหายเขาก็บอกว่า ต้องการหารายได้เสริมนะเพื่อหาเงินเพิ่มจากงานประจำก็ไปเจอโฆษณาเชิญชวนลงทุนเทรดทองคำบนเพจ Facebook ก็เกิดความสนใจช่วงนี้ทองกำลังขึ้นน่าจะได้กำไรดีว่างั้นเถอะ ก็ติดต่อเข้าไปพูดคุยต่อมาได้ถูกดึงเข้าไปคุยต่อในกลุ่มไลน์แล้วก็ถูกชักชวนโดยคนร้ายให้โอนเงินลงทุนอ้างว่าได้รับผลตอบแทนสูงก็จึงโอนไปหลายครั้ง แต่เมื่อผู้เสียหายต้องการใช้เงินและขอถอนเงินคืนปรากฏว่าคนร้ายอ้างเหตุผลในการนู่นนะต้องจ่ายค่าดำเนินการอะไรต่างๆนานาภาษีค่าธรรมเนียมแล้วก็ให้ผู้เสียหายโอนเงินเพิ่มอีก จนกระทั่งรู้สึกตัวว่าถูกหลอกแล้วนะโดนไป 400,000 แล้วนะครับนะไม่รู้จะไปหาตังค์ไหนโอนให้มันแล้ว นะก็เข้าแจ้งความกับตำรวจเพื่อให้ดำเนินคดี นะทางผู้บัญชาการก็บอกว่าจากการสืบสวนสอบสวนเนี่ยเจ้าหน้าที่พบเส้นทางการเงินที่นำไปสู่บัญชีธนาคารของหนึ่งในขบวนการนั้นก็คือในดวงคำก็จึงประสานธนาคารกสิกรไทยเพื่อตรวจสอบจนสามารถอายัดเงินที่ถูกหลอกลวงเอาไว้ได้ ก่อนจับกุมเจ้าของบัญชีธนาคารดังกล่าวได้นะก็ให้การรับสารภาพบอกว่าถูกจ้างเป็นม้าให้เปิดบัญชีโดยไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเงินที่อายัดไว้ และก็ยินดีคืนเงินให้กับผู้เสียหาย ไม่รู้ว่า ตำรวจเขาจะเชื่อเปล่านะ ถูกจ้างถูกหลอกให้เปิดนะครับเมื่อรู้ตัวแล้วเนี่ยนะครับก็ควรที่จะไปอายัดแล้วก็แจ้งความไว้เป็นหลักฐานเพื่อแสดงความบริสุทธิ์อันนี้มารับมาอะไรอย่างเงี้ยตอนโดนจับได้เลยในน้ำหนักมันไม่ค่อยมีอะไรที่เขาจะเชื่อถือนะครับ จะมาบอกว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรพวกนี้นี่เขาคงจะฟังไม่ค่อยจะขึ้นละ ใครรู้ตัวว่าโดนจ้างนะครับโดนหลอกอะไรพวกนี้นี่ก็ไปอายัดบัญชีไว้ก่อนเลยจะเราเป็นเจ้าของบัญชีเราทำได้นะแล้วก็ไปแจ้งความกับตำรวจเอาไว้เป็นหลักฐานป้องกันตัวเองนะครับก่อนที่เจ้าหน้าที่เขาจะเอาหมายศาลมาหาเรานะครับอย่ารอให้ถึงวันนั้นมันแก้ตัวยากนะ
หัวคนป่าหัวคนป่าหัวคนป่าเขาเกิดขึ้นมาเพื่อชาวนาชาวไร่ เพิ่มผลผลิตเพิ่มพูนกำไร ด้วยแร่ธาตุชั้นดีกว่าใครๆคุณภาพโดนใจเกษตรกรยั่งยืนคือความตั้งใจมุ่งมั่นสรรหา
นี่คือรายการข่าวชาวทุ่งนะครับวันชัยเมืองขุนเดชครับไอ้หนุ่มมาเสียเมียหนึ่งลูกสองน้องเมียงามงามคนนี้นะนำรายการนำข่าวคราวอะไรต่างๆนานานำมาเล่าเอามาเสนอให้ได้รับทราบให้ได้รับฟังกันนะเป็นประจำทุกวี่ทุกวันนะหลากหลายคลื่นหลากหลายความถี่หลากหลายจังหวัดเลยเราเจอกันเป็นประจำนะครับโดยการสนับสนุนส่งเสริมเป็นอย่างดีจาก แม่ปุ๋ยตราหัวคนป่านะครับนะก้าวเข้าสู่ปีที่100นะศตวรรษแห่งความ ยั่งยืนนะสร้างความมั่งคั่งมั่นคงร่วมกันกับพี่น้องเกษตรกรด้วยแม่ปุ๋ยชั้นเยี่ยมนะครับ เอามาให้นะพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรได้เอาไปใช้กันนะครับนะก็เกือบ100 ปีแล้วนะครับ นะเรายืนหยัดอยู่ในวงการนี้มาอย่างยาวนานด้วยความเชื่อมั่นนะครับกับผลิตภัณฑ์ของเรานะครับนะพี่น้องเกษตรกรเอาไปใช้ได้กับพืชทุกชนิดนะครับนะก็ช่วยนะในเรื่องต่างๆได้เป็นอย่างดีเลยนะครับนะเร่งเขียวเร่งใบนะครับใบใหญ่แตกรากดีนะโตเร็วนะพืชแข็งแรง นะครับนะรากเดินดีนะจะเป็นไม้ดอกไม้ประดับต่างๆนะครับนะดอกใบก็สวยสวยนะเอาไปใช้ในนาข้าวนะครับนะข้าวออกเต็มรวงนะเต็มนาขายได้ราคาดีนะครับนะพืชไร่นะไร่อ้อยนะครับความหวานนะครับความหวานซีซีต่างๆนี่เพิ่มขึ้นนะครับนะลำไย นะมันสำปะหลังนี่หัวนี่ขุดมานี่โอ้นะยักษ์ยักษ์ใหญ่ๆไม่ผิดหวังแหละนะครับนะ สวนผลไม้ต่างๆนะครับนี่ก็ ติดผลดกดีนะครับนะขั้วเหนียวไม่หลุดร่วงง่ายนะเพราะฉะนั้นติดผลดกนะลูกใหญ่รสชาติดีสีสันดีขายได้ราคาดีนะเอาไปใช้กันหลากหลายสูตรนะครับนะกับแม่ปุ๋ยตราหัวคนป่า ที่สุโขทัยนี่ก็อำเภอสวรรคโลกนะครับนะหาซื้อได้ที่ร้านพนาวันเกษตรพันธ์นะครับนะพนาวันเกษตรพันธ์อยู่3แยกไฟแดงด้านเหนือนะ3แยกไฟแดงใหม่ นะครับนะที่จะตรงไปศรีสัตว์ที่จะเลี้ยวขวาไปศรีนครบางคนเรียก3แยกคลองยาง นะครับนะร้านพนาวันก็อยู่ตรงนี้นะครับนะอยู่ทางแยกไปศรีนครนี่แหละนะครับ ศรีนครนี่ก็หาซื้อได้ที่ร้านหนองบัวเกษตรพันธ์นะครับตรงข้าม3แยกตลาดนาใหม่นะอุตรดิตถ์ที่ห้างชัยฟ้าเกษตรพันธ์นะครับนะอยู่ใกล้ๆท่ารถบขส.
อุตรดิตถ์นะครับอำเภอตรอนนี่ก็ที่ร้านจินดาเกษตรพันธ์นะครับนะหมู่2วังแดงนะครับ อำเภอพิชัยก็ที่ร้านธีระเกษตรพันธ์นะครับอยู่หน้าธกส.เมืองพิชัย อำเภอทองแสนขันนี่ก็ที่ร้านพาขวัญเกษตรพันธ์นะเยื้องๆธนาคารธกส.ทองแสนขันแล้วก็ร้านคำสุขเกษตรพันธ์นะอยู่ข้างน้ำมันวังโป่งทองแสนขัน อำเภอน้ำปาดก็ที่ร้านแสนต่อเกษตรพันธ์นะครับสี่แยกไฟแดงน้ำปาดก่อนที่จะถึงปั๊มน้ำมัน PT น้ำปาด จังหวัดพิษณุโลกนะครับที่อำเภอวังทองหาซื้อแม่ปุ๋ยตราหัวคนป่าได้ที่ร้านทองสานะครับอำเภอเมืองพิษณุโลกที่ร้านซุ่งม่งหลีนะอยู่ที่ตำบลวัดพลิกนะครับร้านเจ๊แป๋ว ตำบลสมอแขก็ที่ร้านซับไพรวันนะครับตำบลมะขามสูงที่ร้านเกษตรรากหญ้า อำเภอชาติตระการที่ร้านพัชรพรการเกษตรครับ